สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับ วันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายครับพี่น้อง ตลาดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ประจำเช้าวันพุธที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 พี่น้อง ตลาดแตกครับ แน่นเอียดทุกพื้นที่ครับพี่น้องเมือง งัวควายเขาเต็มพื้นที่ ครับผม ลบ <laughs> พี่น้อง รถนายห้างก็จอดเต็มเลยนะครับ เป็นตลาดที่ว่าใหญ่สุด ผมว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในภาคอีสานครับ เป็นตลาดงัวตลาดควายนะครับ เปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธนะครับ ทุกวันพุธของเดือนนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องท้าวเงาะผู้หากินหมาน แล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับ บ่เสียเวลาครับพี่น้อง มาสำรวจราคา เอา กำลังขึ้นรถแล้วครับ ขายกันแล้วติพ่อ จักบาท จักบาทเหรอครับตัวนี้ 2,500 22,500 ครับ เป็นงัวผู้ครับ
ไอ้พ่อเรานี่ละยืนอยู่เนี่ย
อ๋อ เป็นสายเนื้อครับพี่น้อง โอ้ อ้วนดี 22,500 ตัวนี้จักบาทขายแล้วติ
ขายแล้วครับ
ขายจักบาทพ่อ เท่าไหร่ก็
12,700
12,700 แม่ลูกลูกผู้ แม่ลูกลูกผู้ 12,700 ขายเรียบร้อย
ครับผม
บักผู้ 22,000 นะพ่อเนาะ
เออ ดีของหัวหน้าไปว่าที่เป็นงัวงามให้ในเด้อนั่นเด้อ
อ๋อ ได้ ได้ครับพ่อ ได้ ได้ เดี๋ยวสิตามไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อย ทางใดล่ะครับ
นั่นๆๆ ครับ นั่นๆๆ แมวงามนั่นๆๆ
อ๋อ แมวงามติ เดี๋ยวสิย่างไป ปะ ไปนำกัน
ไป พาเราไปลุง
อ่ะ ดีครับ บรรยากาศการซื้อขายพี่น้อง แน่นเอียดเลยครับพี่น้อง อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนนะครับ ช่วงนี้กระแสคนเทขายงัวนะครับพี่น้อง เทขายงัวขายควาย ยิ่งถูกแฮ่งขาย ผมก็สงสัยอยู่ แต่พี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับพี่น้อง พี่น้องเลี้ยงไว้ ถ้าบ่จำเป็นอย่าฟ้าวขายครับพี่น้อง ยิ่งคนขายมากเท่าใด ขายเร็วเท่าใดพี่น้อง ราคางัวมันสิกลับมาแพงเร็วขึ้นเท่านั้นครับพี่น้อง ยิ่งเพิ่นขายเร็ว ขายหลายเท่าใดครับพี่น้อง งัวมันก็สิค่อยบกค่อยบางลง ช่วงนี้มันหลายธรรมดาครับ เพิ่นว่าเพิ่นมีงัวงาม
นี่ครับ เถิกนี่ก็แม่นนี่
เอาบักเถิกก็แม่นติ ครับ เอาสายผู้
ครับ สายผู้สายเนี่ยครับ
โอ้ สายเนื้อ หูยาว
4 ปีครับ
งัว 4 ปี จักบาทละฮ้องเลย
35,000 ครับ ลดได้ครับ
35,000
ขาย 30,000 กว่าแน่นี่ล่ะ
เออ ฮ้องไว้ 35,000 สูงประมาณ 150
8,500 ครับนี่
ตัวใด 8,500
31 แต่ว่าใบมันผมออกมา
เอาสายเนื้อสายขุน
สายเนื้อเฮือน
อนาคตไอ้ไปเป็นพ่อพันธุ์จับฝูง ไอ้พ่อคุ้มฝูงอะไรเนาะ จักบาทตัวนี้
27,500 ครับ
27,500
บ่บอกพันหลายครับ
ปาพี่น้อง
มันเพิ่นก็ขายสด
สูงท้ายสูงประมาณ 150 นะครับ
เออ
27,500 บาท
นี่ครับตัวหนึง
นี่ตัวหนึงดิเอามา
ตัวนี้14,000ครับ
อันนี้ก็งัวผูกัน
ครับงัวผูครับเสียอีสุดยอด
ขึ้นต้นด้วยงัวผูนะครับพี่น้องสูงประมาณ 140ราคาเท่าไหร่ห้องไว้
แม่ใหญ่คือสัก ครับ 14,000ครับ
14,000 บาท
ครับลดได้ครับ
ลดได้อีกครับพี่น้อง
นี่ครับราคา 30,000 ลดมาเสียเหลืออยู่
บอกยังไงคือ
26,500
เอาไปเฮ็ดเขียงเนี่ยบ่หลุดครับบ่ขาดครับพี่น้อง 14,000ตัวใหญ่
ครับ ขายราคาเนี่ยครับขายราคาเนี่ย
ขายราคาเนื้อเลยบ่แม่นราคางัวงาม
ครับราคางัวเนี่ยครับนี่ตัวนี้คือกันครับนี่
คือ เอิ่นมาเบิ่งงัวงามเด้อ
นี่ครับงามครับ
<laughs> แต่ว่าขายราคาเนื้อ
ขายราคาเนี่ย
อ๋อท้องบ่ตัวนี้
บ่ครับงัวแม่สาวบ้านขึ้นจักเที่ย
แม่สาวใหญ่เนาะ
แม่สาว
ปลาสูง 117 เดือน
มันหกก็ได้17 เดือนแม่งัวเกิดอยู่กับพ่อ ครับ
มาจากบ้านไหนพ่อนี่
ผมมาจากขอนแก่นอำเภอพะยืนครับ
อำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับครับ
เป็นงัวแม่สาวครับสูงประมาณ 150
ครับงัวแม่สาวครับแม่มันก็มาได้6-7 เดือนแล้วครับ
โอ้มันมีแม่อยู่เนาะ
งัวผม18 19ตัวผมก็เลยออกมาขาย
โอ้งัวพ่อเลยตินี่
ครับงัวผมครับ
มาจากอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นครับตัวยบาทห้องไหม
ครับ เอาห้องกับห้อง 30,000แล้วครับแต่ว่าผมจะขาย 6,500ครับ
มองห้อง30,000ครับตัวบักใหญ่ๆ
ผมจะขาย 26,500ครับ
มองเอา 26,500 เป็นงัวแม่สาวสูง
ครับ ครับงัวแม่สาวครับบ่มีตำหนิครับ
สูง ประมาณ150 บวกลบ
เคียงโบดหมดซุแนวครับ
อ่ะพี่น้องเบิ่ง เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ยาว
มันเป็นลูก
งัวผูก ลูกพ่อ
แจ็คพอต100 ล้านครับ
ลูกแจ็คพอต100 ล้านดิพ่อ
แต่ว่าใบเห็นหมากัดไหมครับ
ไม่มันมากัดบักสายหูนั่นตัวใดก็บักหูนั่น
บักหูนั่น 14,000ครับ
24,000บ่
บ่ 14,000สิครับ
อ๋อบักหูยาวๆขาวไหมเท่าๆ
บักหูยาวๆนั่น 35,000ครับ
35,000ครับพี่น้องตัวนี้ 14,000ตัวนี้ 26,500มองขายนะครับพี่น้อง
ครับครับมองขายครับ
มองห้องคือ 30,000 เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
บ่ ครับมองห้องคือ 30,000 เดี๋ยวนี่เบอร์ผมอยู่นี่ผมจำเบอร์ไว้
<laughs> เบอร์ผมอยู่ในโทรศัพท์
นี่ครับ 094
094
682
682
2338ครับ
2338ของห้อยไหน
ครับ ของห้อยเดิมครับ
ห้อยเดิมอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับโชคโชมานฝากติดตามช่องเท้าเงาะผู้หากินหมานด้วยนะครับผม
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ ครับครับครับ หัวหน้ากับไปไทยคุยผมอยู่บ้านซาดตลอดครับครับ
บ้านศาสตร์เนาะ เจอกันที่บ้านศาสตร์ครับ อำเภอพล บรรยากาศซื้อขายครับพี่น้องคึกคักครับ มือเคลื่อนนี่กับฝนตกนะพี่น้องเธอแฉะจังหน่อยแต่ว่าก็สิพยายามยางให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งของถือก่อน พ่ออเนกรักภักดีฟาร์ม
แม่บ้าหัวแม่
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับไหนบ้างตัวพ่อ
ฮะ ไม่เอาไม่แต่มาหลายตัวอยู่มาเอาเดี๋ยวผม
เดี๋ยวมาหลายตัวดิพ่อ โอ้มีแต่แม่สาวเนาะ
ครับผม
แม่สาวโอ้หลายตัวพี่น้องชุดตั้งฟาร์มเลย ง้อผูนี่อะไรวะ
แบบนี้ผมโอ้ยแม่เลยครับนี่ตัวงามครับ
อ่ะพี่น้องมื้อนี้พ่อนี่มีชุดตั้งฟาร์มงัวแม่สาว
ครับผม
โอ้มีแต่ไก่สิผสมแล้วตัวพ่อนี่
แล้ววันนี้มันมีอยู่ทั้งเบิด11ตัวเดียวไหม
ทั้งเบิด11ตัว
ครับผม11ตัว
ปลา
ตัวละ 13บ่ครับโอ้โหแมน
บักผูแม่นบ่ ตัวละ13,000
แมนเนี่ย13,000 13,000มีอยู่3ตัว
13,000มี3ตัวนี่ก็13,000ดีบ่
ครับ ครับผม13,000 มีตัวงามครับ
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องสูงประมาณ135ถึง140นะครับ
พูดแล้วครับ
13,000
เราก็12,000ครับบัดนี้
12,000มีบ่พ่อ
2มีอยู่1 1 2 3 4 5 6มีอยู่7ตัวครับ
12,000มีอยู่7ตัว <laughs> พี่น้องเอาไปชุดตั้งฟาร์มได้เลยครับ7 ตัว8 ตัวบ่
ครับผมตั้งฟาร์มเลยเนี่ยครับมีตัวงามไทยเบิ่งตัวดีๆในบ้านนั่นนะครับ
นี่ ครับ นี่ตัวนี้ก็12,000ที่พ่อ
ครับผม เนี่ยตัวนี้ 12,000 ครับผม
โอ้อันนี้ก็ 12,000 เอา
คน12,000กันครับ
พี่น้องเป็นชุดตั้งฟาร์มนะครับ
นี่ครับ12,000ครับนี่
อันนี้ก็12,000ที่พ่อ
ครับผม
อันนี้ก็ 12,000นี่ก็12,000
1 2 3
12,000 7ตัวนะครับพี่น้อง
8ตัวก็เมา
พวกน่ะ
8ตัวครับ
8ตัว12,000 8ตัว
แม่นครับนี่
โอ้พี่น้องเอาเป็นชุดตั้งฟาร์มเลยเนาะ
แม่นครับ
เลี้ยงไว้ซ้ำมันล่อเวลามันแพงเนาะพี่น้อง
แล้วบานี้คันสิเอาน้ำผมมิหลีนั่นตัวละ13,000เอาตัว12,000ทั้งเบิดก็ได้
อ๋อ กันที่ยกเบิดกับตัวละ 12,000ก็ได้
ครับ ครับตัว12,000ก็ได้ครับ
ตัวใหญ่ๆก็12,000ได้
ครับครับตัว13,000ขายตัว12,000ก็ได้ครับกันเอาเบิดเนี่ย
เอา แสนแสนน้อยๆครับพี่น้องได้งัวเป็น10ตัว
ครับผม ครับผม
<laughs> พี่น้องเบิ่ง
11ตัวพุ่นล่ะครับเนี่ย
11 ตัวต่อเอาได้ครับพี่น้องต่อเอามีแต่ตัวใหญ่ๆ
ครับ
สูง130 135 140ครับ อ่ะพี่น้อง11 ตัวที่ว่า
ครับมีตัวงามครับผมแม่น
มีอีกตัว11ตัวติ
11ตัวครับ
11ตัวกับประมาณแสนกว่าบาทแสนนิดๆตัวละ12,000พี่น้อง
ตัวละ12,000ครับ ตัวละ13,000 14,000 สองสาม
เงินแสนนี่ ตั้งฟาร์มได้เลยนะพี่น้องนี่ตั้งฟาร์มหนึ่งได้เลยครับนี่มีแต่ออกแม่แพรลูกอย่างเดียว
ผมครับ นี่ครับ
ตัวนี้ยังดีเนาะตัวนี้แข้งขาดี อ่ะพี่น้องตัวนี้หมื่นเท่าไหร่พ่อ
13,000ครับ
ตัวนี้13,000ครับพี่น้องโอ้
มีอยู่ 3ตัว
เอาสำหรับผู้ใดมักของถือแล้วก็ชุดตั้งฟาร์มครับราคาย่อมเยา
ครับ
ฝากเบอร์ได้พ่อ
086
086
8555
8555
328
328
ครับผมพ่อเนก
พ่อเนกรักภักดีฟาร์มนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเอาโชคมาพ่อสวัสดีครับผม
ผมครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับอ่ะพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขาย โซนนั้นก็จะเป็นโซนควายครับพี่น้องซื้อขายกันหมูฉีดสเปรย์เนี่ยคือซื้อขายกันเรียบร้อย อันนี้แม่ลูกป่ะครับผม
เดียวครับ
แม่เดียวท้องป่ะ เป็นแม่ท้องว่างห้องไว้จักบาทจังซี่ครับ
เอาไป22,500ครับ
22,500อันนี้คือราคาห้องครับพี่น้องเพราะว่าขันมันบ่ติดตรวจห้องก็ต้องตีราคาเนื้อครับพี่น้องเป็นแม่ท้องว่างเนาะ ครับมีตัวเดียวป่ะครับผม มี
โตครับ
เอามาให้ตัวเอามาเก้าตัวเหลือตัวเดียวโอ้หมานตัวนี้มันนี่ขายดีขายไวพร้อม ผมมาฮอตแต่7 โมงครับพี่น้องขายเบิดแล้ว ขายซาไส้เลยเนาะเอา เดี๋ยวพาพี่น้อง เดินเข้ามาชมโซนนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมโซนง่วงงามครับตลาดบ้านหานครับสายหูก็มีครับพี่น้อง อันคู่นี้กำลังต่อรองราคากันแม่ลูกครับผม แม่ลูกกำลังต่อรองราคากันแม่ลูกลูกแม่เศร้าเก่า ง่วงงามหลายโตอยู่นะครับเดี๋ยว โอ้สวัสดีเบิดแล้วที่ว่า <laughs> หวานหวานพ่อโอ้ของใหญ่เลยพี่น้องสายหูสวัสดีครับพ่อมาแต่ไสครับ กาฬสินธุ์บ่ น่านว่าแล้วตัวกันสายหูสิมีแต่กาฬสินธุ์ล่ะครับพี่น้อง ว่าล่ะ
แม่ลูกผมจะเปิดราคา 50,000ครับ
อันนี้แม่ลูกติ ฮะ
ผมจะเปิดราคา50,000ผม
สิเปิดราคา50,000
ครับขาดทุนแล้วครับ
ขาดทุนเลย
ขาดทุนตั้ง 150,000กว่าครับ
ปา ขาดทุนกี่บาทพ่อ
50,000กว่าครับ 50,000
ขาดทุนซื้อมาแสน
150,000ครับ
ซื้อ150,000สิขาย50,000อ่ะพี่น้องสายหูฮินดูบราซิลบักใหญ่ๆเลย เป็นลูกผู้เนาะ โอ้ตัวใหญ่ แม่สูง160กว่าๆพุ่นนะครับ เปียพี่น้อง ซื้อมาครบนี่150,000 บาท สิเอา55,000ถูกตัวละ20,000กว่าบาทครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ ผู้ใดเล่นสายหูครับอ่ะฝากถึงพี่ณรงค์จังหวัดนครสวรรค์ครับเพิ่นมักสายหูครับ ลูกพ่อใดล่ะพ่อ
ไปนะครับว่ามันจำพ่อ
โลกเทพกาฬสินธุ์ครับ
เทพกาฬสินธุ์ลบงัวแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตลบงัวแป๊บหนึ่ง
ถ้ามีผู้สนใจก็ไปเอาที่บ้านเลยผมคือสิบ่กล้าขาย
โอ้พี่น้องเบิ่งแม่ลูกเท่าใดก็พ่อมองเอา
55,000ครับ
55,000มองขายเลยเด้
ครับมอง
มองขายเลยครับ55,000 บาทครับ สูงร้อยเท่าไหร่พ่อตัวนี้
180ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
180
180
ถึงบ่ กระลอง มันสิ170นี่หรอ 170
ประมาณ 170 เนาะเอา70บวกๆครับ แม่ลูกลูกผู้ลูกของเทพกาฬสินธุ์
เทพกาฬสินธุ์ครับ
แม่มันทับไป
แม่บ่ทันทับครับ
แม่ปีทองว่างแล้วกัน มองเอา55,000 บาทครับพี่น้อง สูง170นะครับแม่นี่เอา
บุตรอันได้3ตัวแล้วบุตร
ลูกมันได้3ตัวแล้ว
ครับ
ได้บุตร3ตัวพอว่าเอา สูงใหญ่แห้งครับพี่น้อง ใหญ่สุดในสนามมื้อนี้ล่ะครับ พอได้มากโต
มาคมนี่แหละครับผมมาเบิ่งราคาซื่อๆดอก
คมเดียวก็เต็มรถแล้วเนาะ อ๋อมาเบิ่งงัวของเองเลยบ่
ครับเจ้าของ
อ๋อเอาของมาขายซื้อไป150,000เอามาขาย55,000ครับพี่น้องใครสนใจแม่บอกแม่พันธุ์แล้วก็ลูกของเทพกาฬสินธุ์ตัวนั้นนะครับเอาเป็นพ่อพันธุ์ได้ฝากเบอร์ได้พ่อ
095
095
573
573
9402
9402ของพ่อหยัง
พ่อใหญ่ห้อยอ่อนครับ
พ่อใหญ่ห้อยอ่อนบ้านไหนพ่อ
ดอนจะนั่งกาฬสินธุ์ย่างตลาด
อ่ำย่างตลาดเนาะเอาขอบคุณหลายๆพ่อโชคๆหมานครับสวัสดีครับ
งานจังใดก็
ครับผม โอ้แม่ลูกโคมงามๆครับพี่น้องเอาของงามสิมีแต่ห้อยปีแล้วครับพี่น้องเบิ่ง ห้อยปีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจ้าของงามมากพี่น้อง ลูกไผละนี่
ลูก31ครับ
KF31 แม่หัวโล้นโอ้ยยาวปานรถไฟ เบิ่งลูกครับจักเดือนแล้ว
ลูกจะประมาณ5 เดือน
ประมาณ5 เดือนลูกแรกบ่
ลูกแรก
แม่สูงเท่าไหร่คมนี่
ก็ที่150กว่า
150กว่าๆครับพี่น้องป๊าดยาวจนล้นเฟรมครับ เดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายลูกเบิ่งคักๆต้องถอยห่างๆเลยครับพี่น้องคมนี่ ห้องไว้จะบาทคมนี่
79,000เลยไอ้
79,000
แม่นบ่ห้องหลายครับ
ป๊าดเป็นแต่มีเงินอยากได้เงินแท้
ทำ เนาะสองหัวใจ8ขา
พูดอ่ะลูกกับตัวดี
มันสิได้ 12ขาอยู่ในท้องอีกว่านี่
79,000อีหลีนี่เด้
ทำ
ป้าพี่น้องเบิ่งแม่ลูกไหม
ลูกงามคักหน่อย
ลูกงามลูกงามลูกงามพี่น้องเบิ่งมันปีกายนี่แสนกว่าเด้150,000บ่มีคนต่อ
แสนหาอยู่เนื้อไว้ครับ
150,000ต้องอยู่ญาติกันครับพี่น้องคมนี่
ถ้าแม่เขาซื้อเป็นสาวมากก็ซื้อ120,000
แม่นมันแม่ใหญ่เนาะ
ครับซื้อ120,000ตอนแม่เป็นสาว
บ่มีตำหนิเนาะ
ประกันทุกตำหนิเลย
ประกันทุกแผลทุกตำหนิ อ่ะ79,000บ่เว้าบ่ผิดเนาะ ตะกี้ได้แตะปลายมันเลยเนาะ79,000นี่
แม่น
<laughs> ต้นมันแสนหมดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งแม่
เงินแสนเหลืออยู่79,000
ง่วงเงินแสนเหลืออยู่แค่นี้แหละพี่น้องเหลืออยู่79,000คือลดเครื่องต่อเครื่องเลย
ครับ
ใครมีเงินเก็บเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ
แนวเฮาซื้อมาได้หน่อยเฮาก็ว่าหน่อย
โอ้ยแม่ยังคือยาวคักยาวเนี่ยแต่ <laughs> งามพร้อมอ่ะงามยาวแบบสมส่วนเนาะ
ไปว่าหลาย ครับงามพร้อม ครับ
ลูกกับตัวดี79,000ต่อรองได้อ่ะพี่น้องนี่ ลูกสาวสวยๆ เอาฝากเบอร์ได้พ่อแม่มันทับไปก่อน
แม่ผสมวันที่2ว่างั้นครับ
ผสมอีกแล้ว
ครับ
2รุ่น3เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
061
061
661
661
2875ครับ
2875หอยปีสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเมืองแม่ลูกครับ
ครับ
คม79,000แล้วครับพี่น้องคมนี่ โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาส้มส้น ใต้พัก สำสาครับพี่น้องใต้ต้นสำสา ยางยากจังน้อยนะครับพี่น้องฝนถนนเละจังน้อย บรรยากาศการซื้อการขายครับพี่น้อง จะบาทเนาะจังสี่
ตัวนี้สี่หาครับ
4,500เอาสายขุนครับพี่น้องงัวผูเนาะ
หัวผูครับ
ราคาห้องเนาะ4,500เนาะ
แม่นครับห้องกับ 4,500ครับ
บักอันนั้นล่ะ บักนั่นล่ะ
4,500คือกันครับ
4,500เอาตัวใหญ่กว่าคือห้องทอกัน
มันลักษณะว่าตัวนี้กว่าแต่ว่าตัวนี้มันรูปร่อไหมครับ
โอ้มันรอ
มันรอมันรอ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งตัวหน่อยกว่ากันเด้แต่ว่าห้องทอกันพี่น้องนี่ความรอความสาวความงามนี่ขายได้เด้อครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้4,500ตัวนี้ก็4,500ต่อได้อีก
ครับ
ยกคู่บ่พอหมื่น
บอครับ
ยกคู่บ่ถึงหมื่นนะครับพี่น้องสำหรับสายขุนข้าวเดียว เอาฝากเบอร์พี่มีอันนี้ตัวนี้มันจักบาทนี่
ตัวนี้หัวเพิ่นฝากไว้ครับ
งัวเพิ่นฝากไว้เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ครับ 098
098
139
139
3098ครับ
3098ของห้อยใดครับ
ห้อยจ้อยเมียงสวงครับ
ห้อยจอยเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม
เอายกคู่ 9,000 บาทครับราคาต่อรองได้อีก
แม่นครับ แม่นครับ
สองตัวบ่พอหมื่น
<laughs> มีไปพอไปตัวแนว
เอา <laughs> พี่น้องเนี่ย
เฮ็ดไปหลายๆแนวให้คนได้เห็นนะ
ครับ ครับครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องชมมาเรื่อยๆครับหา โอ้งัวผูครับพี่น้อง งัวผูแพ็คคู อ๋อ
คู่กับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกจะบาทแล้วพ่อ
แม่ลูก
ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
ห้องไว้อัน 25,000
25,000แม่ลูกผู้เต
ลูกเมีย
ลูกแม่พร้อม 25,000ครับพี่น้องป้าถือตัวละ12,000แม่สูงประมาณ140บวกๆครับ25,000อันนี้คือราคาห้องแล้วครับพี่น้องราคาห้องต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ขายก็ต่อรองได้
มาแต่ไสละงัว
มาจากเชียงยืน
เชียงยืนมหาสารคามเด็กมาคมเดียวติพ่อ
เออก็เดียว
ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
088
088
337
337
0375
0375ของพ่อยังครับ
พ่อใช่สีจอมทอง
พ่อชัยศรีจอมทองเนาะ
อยู่ตำบลเดียวเถาอำเภอเชียงยืน
ตำบลเสือเถ่าเนาะ
เอออำเภอเชียงยืน
พี่น้อง 25,000ครับแม่ลูกลูกแม่
คุยกันได้
ต่อรองได้โอ้ โอ้ไม่แห้งแต่พี่น้อง ปานรถพ่วงครับพี่น้อง ปานรถ10 ล้อ ผู้สองตัวนี้เท่าไหร่พ่อว่าผู้กับแม่ติครับ
ตัวแม่ตัวแม่
อ๋อตัวผู้กับตัวแม่แพ็คคู่เท่าไหร่ล่ะครับยกคู่ เท่าไหร่ก็ สองตัว19,000สองตัว19,000นะครับพี่น้อง บ่แม่นตัวเดียวนะครับสองตัวนะครับเป็นงัวผูแดงแล้วก็ งัวสาวน้อย เนี่ยกำลังจะเป็นสาว สองตัว19,000อ่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้เป็นเท่าโบสนะครับเท่าโบสแล้วก็ผูแดง สองตัว19,000ครับพี่น้องต่อรองได้อีกครับอ๋อพ่อสื่อพ่อต่อมีเบอร์ป่ะพ่อ อ่ะพ่อเบอร์ไหนพ่อ
097
เท่าไหร่ก็
097
097
270
270
8180
8180นะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆพ่อจะชมมันครับผม
ที่มันซื้อ40,000กว่าพุ่น
อ่ะพี่น้องยางมาเรื่อยๆโซนนี้
เรียบมันอยากบ่งามจักหน่อย
หาราคางัวงามจักหน่อย อ่ะแม่สาวหัวโลนแดงโบด ของห้อยไอ้ ห้อยนุ่ม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ห้อยนุ่มน้องอุ้มครับพี่น้องกันทรวิชัยได้แม่สาวมาจักโต
ได้มา4ตัวแล้วครับขายไปแล้ว2
สี่ตัวขายแล้วสองโอ้ก็ยังขายดีอยู่นะครับพี่น้องขายได้อยู่
ขายได้อยู่แห่งบ่ได้หยังดอก
ขายเอาซื้อเสียง
เอาซื้อเสียง
แม่สาวสี่ห้องเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ห้อง21
21,000 บาท
ตะกี้เพิ่นซื้อ40,000กว่าพุ่น
สูงประมาณ140 ตะกี้40,000 <laughs> มื้อนี้21,000ครับราคาห้อง
เสีย
จังไดก็น่าจะรอดสองได้ครับราคางัวสาวแดงโบดเข้ม
รอดอยู่ดอก
กับตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เอาเป็นแม่หัวโล้น นี่เป็นแม่สาว ผู้ใดอยากเบิ่งงัวแม่สาวครับแดงๆสูงประมาณ135ตัวนี้ห้องไว้จักบาท
ตัวนี้ห้องไว้29
29,000 บาทครับพี่น้อง29,000เหลี่ยมตัวดีเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ต่อได้
ครับต่อได้
ยกคู่ราคาพิเศษ
พิเศษ
เอาฝากเบอร์
รถได้หลาย
ครับรถได้หลาย <laughs> ส่งได้พร้อม
แม่น
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
084
084
512
512
8202
8202เนาะ
ครับ
ไอ้นุ่มน้องอุ่ม
น้องอุ้ม
กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับจะโชคมานครับสวัสดีครับ โอ้งัวสาวก็หลายพี่น้องช่วงนี้ราคางัวนี่สำหรับผู้คิดอยากจะตั้งฟาร์มนะครับเหมาะที่สุดเลยครับเพราะว่า มันเป็นราคางัวที่ ถูกกว่าเนื้อครับพี่น้องเป็นราคาที่ตีแล้วถูกกว่าเนื้อ อย่างตัวนี้ครับพี่น้องเพิ่นขายกันแล้วนะครับตัวนี้10,500 บาทครับ เป็นงัวสาวพร้อม จริงๆถ้าไปเฮ็ด ถ้าเขียงเนื้อเอาไปเฮ็ดประมาณ10,000กว่าบาทนะครับตัวนี้ อันนี้ราคาเพิ่นขายอยู่10,500ครับ ขายกันเรียบร้อยนะครับของห้อยไอ้ห้อยหนุ่มหนองอุ่มครับขายกันเรียบร้อย 10,500 บาท ถ้าไปเคียงเนื้อ10,000กว่าบาทครับคือเป็นราคาที่ ถูกกว่าเนื้อครับเป็นยุคที่ราคางัวงามก็ถูกกว่าเนื้อ งัวแม่ ถูก กว่างัวผู้ครับพี่น้อง ซึ่งก็มีผลดีครับพี่น้องกับผลดีสำหรับผู้ที่คิดอยากจะเริ่มตั้งต้นฟาร์มใหม่ครับเอาไปซื้อเก็บไว้ขุนไว้ช่ำไว้ครับพี่น้อง เพราะว่ายิ่งคนที่ขายคือมันเป็นกระแสแหละครับกระแสตัวนี้ราคางัวถูกเพราะงัวถูกคนก็อยากขาย บ่อยากเลี้ยง ขี้คร้านเลี้ยง บ่มีกำลังใจเลี้ยงก็เทขายมันก็แฮ่งถูกไปหน้านี่คือการ ซื้อขายนี่คือการเลี้ยงตามกระแสครับพอมันแพงก็ เฮโลกันไปซื้อ เอาเท่าโบสครับเท่าโบสสาวสวยเท่าโบส กำลังต่อรองราคากัน <laughs> แม่สวัสดีครับขายกันแล้วติ ขายกันแล้วบ่
แม่ให้กำไรเพิ่น200
โอ้ให้กันเลยมัน200
แม่เสียไปเลี้ยงกับ
โอ้เป็นลูกกำพร้า
4,200
เท่าไหร่ก่อน
4,200
4,200ให้กำไรเพิ่น200นี่น้องเบิ่งเอา
เพิ่นซื้อ4,000
เพิ่นซื้อมา4,000แม่ให้กำไร200เอานี่ง่ายๆเลยครับพี่น้อง
อนุบาลไว้ซื้อดอก
อนุบาลไว้ครับพี่น้องเท่าโบสตัวละ4,000โอ้ยพ่อซื้อพ่อต่อ
ปลามันหูเหรอจ้ะมันเชื่อง
แม่นบ่มันเชื่องกันบ่อ๋อนี่ผู้ใดมีเงินช่วงนี้เป็นตะเก็บแห้งนะครับพี่น้องเบิ่งงัวตัวละ4,000เป็นงัวแม่พร้อมเท่าโบสพร้อมเชื่องๆเลย แม่พูนจากหนองอุ่ม
มีกำพร้าหลาย
กำพร้าหลายมา ซื้อไปช่ำไปหยังไว้เนาะ ไปดูแลเอาพี่น้อง ซ้ำมันถูก เฮาก็รอขายตอนมันแพงเอา ยิ่งคนเทขาย หลายเท่าใดพี่น้องงัวในตลาดมันก็สิค่อยเบาบางลง มันก็จะเป็นผลดีในการที่จะให้ราคางัวมันค่อยขยับขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นครับ
500ไปมองขายเลย
นี่
บ่มีหยังแบบนี้
กำลังต่อรองราคากัน500 <laughs> เท่าใดล่ะนี่
ไอ้เพิ่นห้อง 10,000
เพิ่นห้อง10,000
ครับเพิ่นห้อง10,000
ให้เพิ่นเท่าใด
ให้ผมให้เพิ่นรอด
ให้เพิ่นรอดหมื่น
แม่
อ๋อ งวดตัวละบ่ถึงหมื่นนะครับพี่น้องงัวผู้ครับอ้วนดี นายห่างมาให้ สายเนื้อครับ พี่น้องสังเกตว่าช่วงนี้ เขียงเนื้อนี่เปิดว่ามันเกือบทุกเส้นทางพี่น้อง เพราะว่าราคางัวมันถูกอะเพิ่นก็มาเฮ็ดธุรกิจเขียงเนื้อหลาย งัวก็หลายทุกนัดเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ซื้อขายกันทุกนัด เดี๋ยวให้พี่น้องมาชมโซนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องทุกอย่างมันมีขึ้นมีลง ช่วงนี้ ผู้ใดบ่จำเป็นเร่งด่วนปานใดก็อย่าเพิ่งขายนะครับ โซนนี้ก็หลายนะครับ งัวแม่สาวงัวแม่สาวกำลังต่อรองราคากัน ของงามผู้ใดน้อตัวนี้ <laughs> ของพ่อติครับนี่ เต้คือแดงๆใหญ่ดีแท้ ท้องบ่ครับตัวนี้
บ่ครับบ่ท้องครับ
เป็นท้องว่างเนาะ
ครับผม
โอ้เป็นแม่
แม่สาว
ตีท้องแม่สาวติพ่อนี่ สูง150กว่าๆพุ่นแหละจักบาทแบบนี้
29ครับ
29,000พี่น้องเบิ่ง งัว29,000 บาทครับพี่น้องเบิ่ง แดงเข้มเลยครับ 29,000โอ้เอา เห็นแม่ลูกคมงามๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่ง ผมเห็นแม่ลูกโคมหนึ่งงามๆพี่น้องนอนอยู่นี่ไกลๆก็เห็นเหลียวเห็น เจ้าของเพิ่นอยู่ไสน้อตัวนี้ นี่โคมแม่จ่ายลูกเทพๆตัวนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกแม่อาญาอยู่กองอยู่นี่ ว่าเป็นลูกเลื่อนลอยเบิ่งแม่ครับพี่น้องแม่มันเป็นงัวดูกหมูครับ มันให้ลูกตันๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเจ้าของบ่รู้ไปอยู่ไส
ของอยู่ทางคุณครับ
เจ้าของอยู่ทางพุ่นติครับ <laughs> เพิ่นฮ้องจักบาทแล้วพ่อ
บ่รู้จักคือกันครับ
บ่รู้จักเนาะครับผมขอบคุณครับผม
ไปขึ้นรถแล้วก็เก็บตังค์ตอนนี้เลยนะคะ
สาวน้อยจั่งซี้ฮ้องเท่าใดน้อครับ
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวน
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นให้ถือไว้ติ เพิ่นฮ้องจักบาทรู้บ่
ตอนนี้เลยนะคะ
9,500โอ้หนังหนาดีพี่น้อง 9,500 บาทครับพี่น้องเบิ่ง เป็นงัวแม่สาวหนังหนาดีนะครับ นี่เอา 9,500 บาทครับ สำหรับผู้งบบ่หลายซื้อได้ครับพี่น้องงัวหลอดหมื่น นี่อายุก็ประมาณ 6-7 เดือน 9,500อ่ะย่างเข้ามาเลาะๆขอบสนามเด้อพี่น้องเพราะว่าข้างในเข้าไปยากจักหน่อย
ผู้ใดที่ขายงัว
เดี๋ยวพาพี่น้องมาชม แวะหาชมโซนงัวงามอีกหน่อยครับพี่น้อง เป็นงัวแม่สาวครับของห้อยออดปทุมรัฐ ได้มักตัวครับมื้อนี้ หลาย <laughs> แม่นเบิด <laughs> แม่สาวสิห้องตัวใดนี่ เท่าใดก็19,500ครับพี่น้องเบิ่งแม่สาวตัวบักใหญ่ หนังหนาดีนะครับ19,500ออกมาเป็นว่ามันเป็น10ตัวพุ่นติ เต็มรถเลย <laughs> เต็มลำเลย แม่ ตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้แม่นบ่ โอ้ขายเพิ่นแล้วโอ้พ่อเพิ่นมาซื้อแล้วอันนี้ที่ผู้ซื้อ ซื้อไปเลี้ยงนะครับมาจากไสครับผม กันทรวิชัยบ้านหยังล่ะพ่อ ลาดพัฒนาบ่เนาะโอ้เพิ่นขายให้จักบาทล่ะ เอาบาลานซ์สีสุกจักบาทละแม่ซื้อได้ เพิ่นขายให้เท่าไหร่20,000 บาทอ่ะเป็นงัวแม่สาวแดงๆพี่น้องแข้งขาใหญ่ดี พี่น้องก็มาหาซื้องัวอะไรนะพี่น้องนี่จับเสียกอยู่นี่ขายกันเรียบร้อยแล้วอ๋อ20,000ตัวนี้หอบ19,000อันนี้แม่ลูกบ่ แม่สาวคือกัน โอ้มื้อนี้เน้นงัวสาวเลยเนาะเอาผู้ใดอยากได้ชุดงัวสาวครับพี่น้องติดต่อห้อยออดได้ อ่ะสวยๆพี่น้องนี่งัวสาว มีเบอร์ฝากเบอร์นะครับผม
065
065
084
084
4832
4832ของห้อยออดปทุมรัฐเนาะปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งตัวจริงก็เบิ่งในคอกได้ครับพี่น้องเพราะมันหลายโตเป็น10มาละ ชุดงัวสาวตัวใหญ่ เอาขอบคุณหลายๆครับถึงชมมันครับผม
อะไรบอกแล้วเลย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับแม่พูดสวัสดีครับผม ตัวไหนน้อมีตัวไหนบ่ครับ โอ้เป็นแม่แยกลูกเป็นงัว F2 ผมตัวนี้ โอ้พี่น้องพันธุกรรมดี ตัวนี้ห้องไว้จักบาทครับ
ไว้25ค่ะ
25,000 บาทครับพี่น้องงัว F2 ครับปตีเบอร์
แม่เพิ่นขึ้นแล้วเด้
แม่เป็นสัตว์พร้อมแล้วเพิ่งแยกลูกไปเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
25,000ครับงัว F2 ตัวนี้มีใบบ่ครับ
อันบ่ได้เอานำเพิ่น
บ่ได้เอาน้ำเพิ่นเนาะ
ราคามันถูก
ว่ามันถึกแล้วก็บ่เอาแล้วพี่น้องส่วนมากก็ นี่แหละครับ การว่างัวถือก็บ่ได้สนใจกับใบกับเบยแล้วพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอา
แต่มันแพงก็สิว่านำอยู่
25,000ราคาห้องงัวแม่แยกลูก F2
ยังต่อได้อีก
ตัวใดอีกครับตัวแดงๆนี่มันไปไหนนี่
แล้วก็แม่สาวค่ะ
ป๊ามาแดงดีแท้
แม่สาว2 ปี
2 ปีแดงๆเลย
แม่นค่ะฮ้องไว้25กันค่ะ
25แดงจนแสบตา <laughs> ป๊าพี่น้องเบิ่งงัวแม่สาวตัวนี้ครับ สีไหม แดงดีครับ อ่ะนี่ครับ ราคาห้อง 25,000 บาทนะครับพี่น้อง งัวงาม อันนี้สายหูเนาะ
แม่นค่ะแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่พร้อม
แม่นค่ะยังกินนมอยู่แม่ตัวบักใหญ่
ป๊าด ยังกินนมอยู่
แม่น
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ตอนนั้น
155บวก
แม่สูง155
ลูกสาวสูง140
ลูกสาว140ลูกพ่อใดพ่อลูกบ่ครับ
บ่ได้สนใจนำเพิ่น
บ่ ได้ถามเนาะว่ามันถือก็ซื้อมาเลยครับพี่น้องส่วนมากเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ถามซื้อแซ่ดอกจักบาทครบนี่
พวกนี้เปิดไว้399ค่ะ
39,900 บาทครับแม่ลูกลูกแม่ บ่ถึงตัว20,000
แม่นค่ะ
เบิ่งแม่สูง155อ่ะตัวงามๆตัวนี้ก็ 25,000ตัวนี้ก็25,000 งัวเอฟ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ่ะฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
083
083
947
947
0615
0615ของหอยครับ
ห้อยลันค่ะ
หอยลั่น
ห้อยลันกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับทุกโชคมานครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
อ่ะพี่น้องงัวหลายเลยครับพี่น้องแม่ลูกคมนี่บ่รู้ของผู้ใดนะ งามๆครับ บรรยากาศก็คึกคักอยู่นะครับพี่น้อง สายเนื้อสายขุนก็หลาย ธรรมดาพี่น้องช่วงนี้งัวราคามันถูกก็ คนก็เทกันขายครับพี่น้องพองัวแพงคนก็เทเฮโลกันไปซื้อ อันนี้เขาเรียกว่าซื้อขายตามกระแสครับบ่ได้ซื้อแบบว่าระยะยาวบ่ได้ซื้อเพื่อกำไร ซื้อเพื่อตามกระแสเขา เขาพาขายก็ขาย เขาพาซื้อก็ซื้อ ยิ่งคนเทขายหลายเท่าใดพี่น้องโอกาสที่ราคางัวจะขยับก็เร็วขึ้นเท่านั้นนี่คือเรื่องจริงนะครับพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา พี่น้องบรรยากาศโซนนี้ก็ นี่กำลังเฮ็ดใบครับเฮ็ดใบเคลื่อนย้ายครับซื้อขายกันแล้วก็ทำใบเคลื่อนย้ายสัตว์ครับพี่น้องนี่ คึกคักอยู่เด้อพี่น้องมันมีการซื้อการขายอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนล่ะครับ มันมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของสิ่งของของสินค้าของสัตว์ทุกชนิดครับเมื่อหลาย เกินความต้องการมันก็สิขายเป็นราคาเนื้อก็ขายถูกธรรมดา ธรรมดาครับผู้ซื้อก็มี เขาเรียกว่าไงล่ะครับพี่น้อง ผู้ซื้อเพิ่นก็เลือกได้ครับ เราขาย แพงเพิ่นก็ไปซื้อคนที่ให้ราคาถูก นี่เป็นธรรมดาครับ แต่ว่าถ้ามีคนเทขายหลายเท่าใดพี่น้องโอกาสราคางัวก็สิแพงค่อยขยับขึ้นก็สิเร็วขึ้นเท่านั้น นี่เป็น วัฏจักรของ กลไกการตลาดทุกอย่างครับของสินค้าทุกอย่างครับ เป็นกำลังใจพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับสวัสดีครับ